ห่งปีค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ก็ต้องย้ำนะฮะว่ารางวัลนี้เราไม่มีการแบ่งแยกว่าเพศชายเพศหญิงวัยไหนนะฮะขอแค่เป็นศิลปินเดี่ยวเราพิจารณาหมดทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ รวมหมดเลย
รวมหมดเลยใช่แล้วนะครับ
นะคะเรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยทุกค่ายมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนี้
ถูกต้องครับ
ค่ะ
และผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนี้นะครับศิลปินเดี่ยวแห่งปีเธอเป็นเจ้าแม่แห่งวงการเพลงลูกทุ่งครับ
ใช่แล้วโอ้โหลีลาเชฟบะของเธอนี่
แต่วันนี้เธอไม่ได้มาเชฟบาร์คนเดียว
ทำไมคะ ไม่ได้มาคนเดียว
มา พามาอีกคนหนึ่ง
มากับใครคะจะมาเปิดตัวคนรู้ใจหรือเปล่าคะ
คนรู้ใจคงไม่ใช่เลยครับเพราะห่างกันเหลือเกินนะฮะเรียกว่า
ค่ะ
ถ้าจะมาอย่าเรียกคนรู้ใจดีกว่าเป็นลูกเป็นหลานดีกว่านะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขอเสียงดังต้อนรับนะครับลูกทุ่งสาวหุ่นเชฟบะพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะครับมาพร้อมกับน้องภูอินทัศน์ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมเปิดเพลงมาขนาดนี้ ตื่นเต้นเป็นไงคะชุดราตรีสีแดง แน่นไหมคะ อายมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปูเองครับผมตื่นเต้นมากครับที่ได้มางาน Nine Entertain Award ครั้งนี้
ค่ะ จะได้ประกาศกับผู้ชายแต่ละทีก็เอาเด็กมาคู่ด้วยนะคะ ชีวิตอาภพร จะมาไก่เตี้ยไอ้เตี้ยก็ไม่ว่างนะคะ ทุกวันนี้ไปไหนเขาคิดว่าเป็นผัวเมียกับยิ่งยงนะคะ เหมือนตัวด้วงทั้งคู่ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่หาได้มีโอกาสได้มาใน Entertain Award นะคะ และวันนี้เราจะมาประกาศรางวัลนักร้องเดี่ยวแห่งปี มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
พีระเทศวิสาร สุกฤตวิเศษแก้ว อภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข นันทิตาธรรมพิรานนท์ ณัฐ ศักดาทร
น้องภูครับ
ครับ
นักร้องเดี่ยว แห่งปีคือใครคะ
โอ้ ตื่นเต้นมากครับคือพี่
พี่
สแตมป์ครับ
เอื้อถาวรกุลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และวันนี้นะคะคุณสแตมมารับรางวัลด้วยตัวเองไม่ได้ ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ มีตัวแทนขึ้นมารับแทนค่ะ ขอเชิญตัวแทนค่ะ
คุณ ใคร คุณก็รู้ใช่ไหม ไปจะหดฝนกลัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีร่มสักคัน ไม่ต้องต่อหัวใจถ้าคุณบังเอิญเห็นมันวางอยู่ตรงนั้น ก็จะเป็นใครไปไหนไม่ต้องวุ่นวายเก็บไปคิดนึกสักนิดก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความเข้าใจ
ค่ะ ในนามของตัวแทนของ STEM นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ วันนี้ STEM มาไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าเขาหลังจากจบคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ไปพักผ่อนนะคะก็ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้นะคะ ก็ในนามของ BC Chero นะคะ Love Is แล้วก็ STEM ขอขอบคุณค่ะ